อันนี้ครับทุกคน อันนี้เขาเรียกว่า ผัดทรงเครื่องนะครับ เป็นอาหารทางเขตตะวันออกนะครับ ผมแกงเองกับมือเลยครับ นี่ฮะ เราเพิ่งปิดไฟไปนะ เพราะว่ามันเปื่อยแล้วนะทุกคน
โอ้น่ากินจัง
ดูดิดูสิครับ ดู ว้าว อุ้ยร้อนๆเลย ถ้าเราแบบต้มนานแล้วมันหมูมันจะออกหมดแล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนไปนะทุกคน นี่แบบน้ำชุ่มฉ่ำกำลังดีนะครับ ว้าว อร่อย อร่อย เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน นี่นี่นี่ฮะ เกลือชูรส น้ำปลา หมักหมูด้วยน้ำมันหอยเสร็จแล้ว แล้วก็มีน้ำตาล มีเครื่องเทศสมุนไพรทุกๆอย่างนะครับ นะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กด Like กด Subscribe ช่องของผมชาลีคิวไว้ด้วยนะครับ โอ้ย น่ากินจังเลย
កូនថៃកូនខ្មែរនេះចខៀវ
គេអោគេ
ចខៀវនេះចខៀវ
គេគេអោ
ចខៀវអើចខៀវ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กด Like และกด Subscribe ช่องของผมชาลีเคไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สามารถรับชมได้ทุกๆวัยนะครับ สวัสดีครับ